สวัสดีครับน้องครับ ตั้งแต่เช้ามาก็เพิ่งจะเข้าไป1ออเดอร์นะครับ เปิดหัวแดงอีกแล้วก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาแก้ตัวกัน วันนี้ฝนตกไปไหนไม่ได้นะครับ อยู่ใน ที่พักเนาะ ยาวเลย เดี๋ยวมาวิเคราะห์ออเดอร์ด้วยกันนะครับ1ออเดอร์นะ ออเดอร์เดียวนะครับ ออเดอร์เดียว กราฟปรับตัวเป็นเทรนขาขึ้นมา มีโอกาสที่จะ กลับตัวตรงนี้นะครับ ขึ้นมา มันเป็นลักษณะการยกตัวขึ้นมาเฉยๆนะครับ น่าจะถ้าลงทะลุแนวที่ เพิ่งทะลุลงมาตรงนี้นะครับ เราจะรอเข้าออเดอร์ sell นะ
อร่อยไหมตัวเล็ก
ดูแนวโน้มนะครับ ดูแนวโน้มนะน้องๆ กราฟทำเทรนขาลงมานะครับ แต่ตอนนี้ยกตัวขึ้นไป ทำท่าจะวิ่งลงมาต่อตามเทรนหลักนะครับ คือเทรนขาลง เราจะรอที่แนวรับตรงนี้แหละ ที่กราฟกำลังจะลงมาถึงนี่นะฮะ รอดูตรงนี้ครับ รอให้ทะลุลงมาก่อนนะครับ ถ้าอย่างนี้ยังเข้าไม่ได้นะฮะ ตรงนี้ถ้าขึ้นไปเก็บไส้เก็บอะไรก็ยังอันตรายอยู่นะครับน้อง เพราะอะไร เพราะแนวโน้มมันเป็นเทรนหลักขาลงมา แล้วก็ณเวลานี้ไฮมันยังไม่ได้สร้างใหม่ที่สูงกว่าไฮล่าสุดนะ มันยังอยู่ในระนาบเดียวกันหรือใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่มันจะวิ่งลงมา วิ่งลงมา มีโอกาสนะครับ ที่จะวิ่งลงมาสูง เพราะฉะนั้น เราจะยังไม่เข้าออเดอร์ buy นะครับ รอก่อนครับ อาจจะใช้เวลาสักพี่ไอดูว่าน่าจะไม่เกินสัก 2-3 นาทีข้างหน้านะครับ น่าจะมีจังหวะเข้าออเดอร์ รอตรงนี้แหละนะครับ รอตรงนี้แหละ ถ้าจะเข้า buy ได้นู่นครับ ต้องทะลุแนวต้านด้านบนนู่น 275 ขึ้นไปนู่นนะครับ แปลว่ามันน่าจะขึ้นไปสร้าง high ใหม่ แต่ถ้ายังไม่ทะลุ 275 ขึ้นไปนี่มีโอกาสที่จะวิ่งลงมาตาม แนวโน้มนะครับ ของเทรนขาลง แนวโน้มหลัก รอนะครับ เราจะรออยู่ที่ 2 แนวนี้แหละนะครับ 275 กับ 270 ตรงนี้นะฮะ รอก่อนอาจจะใช้เวลาสัก 2-3 นาทีข้างหน้าน่าจะมีจังหวะเข้าครับ
ต้องจ้า
นะ
การที่ช่วงมา
หลายวันวันนี้พี่ไอก็
การที่ช่วงมา
อยู่ในช่วงของการพักผ่อนนะครับ เดินทางซึ่ง เราก็ อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นกำลังทำ challenge นะครับ ลักษณะของการ เที่ยวไปเทรดไปเนาะเที่ยวไปเทรดไปก็ ตอนนี้ยัง วันนี้อยู่8ริ้วนะครับ อยู่8ริ้ว เดี๋ยววันอีก 2-3 วันนี้ก็จะ น่าจะไปที่ระยองนะครับในไปที่ระยองก็เดี๋ยวเราจะไป เทรดหาค่า ที่พักกันนะ ดูนะครับ ถ้าทะลุแนวต้านนี้ไปก็มีโอกาสขึ้นต่อ แต่ถ้าไม่สามารถทะลุแนวต้านนี้ไปเดี๋ยวพี่ไอจะเข้าออเดอร์ sell แล้วนะ กราฟขึ้นไปเจอแนวต้านนะครับ แล้ว ทิ้งไส้นะครับ บ่งบอกว่าแนวต้านนี้สำคัญนะครับสำคัญ แนวต้านตรงนี้นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้หนูกินไม่ได้มันเป็นช็อกโกแลตจริง
แนวต้านแนวรับนะครับ ซึ่งเป็นแนวเส้นกิจทุกแนวที่กราฟขึ้นไปทดสอบแล้วไม่สามารถผ่านไปได้ทิ้งไส้ให้เราเห็นเราต้องให้ความสำคัญกับมันนะครับ ทุกๆแนว
ไม่หนูกินไม่ได้ไอคิวมันเป็น
รอนะครับ รอส่วนที่แนวด้านบนนี้นะฮะ
ช็อกโกแลตต้องเห็นไหม
เข้าเดียวนะครับน้อง ยังนะครับ มันไม่ขึ้นไปทดสอบเราก็ไม่เข้านะครับ ถ้าจะทะลุลงมาต้องรอให้มันทะลุแนวรับข้างล่างครับ
กินไม่ได้มันเป็นของโกแลต มันเด็กอะไร
ปิดใต้เส้น SMA 5 แบบนี้ ใกล้แนวรับเราจะยังไม่เข้าเนาะน้องๆเนาะ นอกจากทะลุแนวรับก่อนนะครับ นี่นะฮะอย่างที่พี่ไอบอกนะ แนวโน้มของมัน แนวโน้มหลักเป็นเทรนขาลงมานะครับไฮมันยังไม่ได้สร้างใหม่ นะครับ มีโอกาสที่จะลงตามแนวโน้มหลักสูง พยายามเทรดตามเทรนหลักนะครับน้องความปลอดภัยจะสูงกว่านะครับ แข็งแรงเลยทีเดียว แข็งแรงเลยทีเดียวนะครับแท่งนี้ ทะลุแนวรับลงไปได้นะครับ พี่ไอกดแล้ว ปิดเบียดแนวเลยนะครับ แท่งนี้เปิดที่แนวแล้วก็ทำท่าจะพรวดลงมานะครับ กดเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้
เฮ้ยไม่ใช่
ดูนะ เข้าออเดอร์เดียวนะครับ
โฟมเหรอ
ตอนนี้แรงซื้อเข้ามานะน้องๆ แต่ยังมั่นใจนะครับ ว่ามันจะลงตามแนวโน้มหลักนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยกัดเลยเว้ย2
มาดูกันนะว่าจะลงไหมนะครับ
แหมปวดไหม
ใช้เวลาไปหลายนาทีพอสมควรนะครับ
ตีนว่ะ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยเป็นไง แรงซื้อยังไม่ยอมนะครับ ไปแล้วนะครับ
โกรธให้มันโกรธไม่ให้มันกิน
โอเค เป็นไง ได้จุดเข้าที่ไม่ดีนะครับ แต่ก็ ยังวินนะครับ เพราะว่าเราเข้าตามแนวโน้มของเทรนหลักเนาะ ถ้าได้จุดเข้าที่เส้น SMA 5 โอกาส มันก็น่าจะน่าสวยกว่านี้นะครับ พี่ไอกดเร็วไปนิดนึง ออเดอร์แรกเข้าไปตอน เที่ยงกว่าๆนะแพ้ไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่นะครับ บ่าย 3:30 โอเค ลากันแค่นี้นะครับน้องสวัสดีครับผม